สวัสดีครับพบกับ หนึ่งสองสาม อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาในเกม Fishing Planet นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปบะเอ้ยไปบ่อปลากระพงนะครับโอ้โหบ่อเลเวลยี่สิบสองครับเอ้ยบ่อเลเวลสิบแปดบ่อเลเวลยี่สิบสองตรงไหนวะสิบสองยี่สิบอันนี้ยังไม่เคยมา อันนี้มาแล้ว บ่อปลากระพง อยู่ตรงนี้ ชื่อชื่อบ่อว่าอะไรนะ ฟลอริดา อยู่ประเทศฟลอริดา อีเวอร์แกน อีเวอร์ อีเวอร์แลนด์ อ่านไม่ออก ขออภัยด้วยนะครับ ลาเดส อยู่ที่ฟลอริดานะครับ สิ่งที่เตรียมไปผมเตรียมเบ็ดอ่าเหยื่อตีเหยื่อปลอมไปนะครับ ผมจะตีเหยื่อปลอมอย่างเดียว ก็จะเป็นรอก เดี๋ยว รอกก็จะเป็น เอคันก็จะเป็นตัวนี้ผมซื้อมา รับน้ำหนักได้เก้ากิโล นี่ตัวนี้ แม็กฟินเบสคัตเตอร์ครับ เป็นคันคันตีเหยื่อปลอมนะครับ เป็นรอกเบส อันนี้สิบเวทอยู่ที่สิบถึงสี่สิบนะครับ เอ่อรับน้ำหนักได้ สามจุดห้า กิโลถึง สิบจุดห้า กิโลฮะแล้วก็จะมาเป็นรอกรอกเบสทีแรกผมจะจะเอา spinning แต่ว่าเออลองไปใช้เบสดีกว่า อันนี้เลเวลยังไม่ถึง โอ้หมื่นแปดนี่ผมซื้อรอกตัวนี้นะ ผมซื้อรอกตัวนี้ River Tech เหยื่อ ส่วนเหยื่อก็จะใช้เป็นโหลดช้าแท้เหยื่อผมจะใช้เป็นอ่าเมจิก เหยียบปอปลากระพงครับต้องใช้ตัวนี้ หรือจะใช้เป็นพวก หัวจิกก็ได้นะครับนี่ผมใช้ตัวนี้เบสจิก แบทจิกนะครับ เนี่ยจะใช้เป็นตัวนี้หรือแล้วก็ซื้อตัวนี้ด้วยเนี่ยไปใส่ผสมกันนะฮะ อันนี้ผมจะใส่ให้ดูเลย อ่าใส่ไปแบทจิก แล้วก็จะใส่ตัวนอน อ่าเข้าไปนี่ ครบเซต ส่วนบ่อนี้มันถ้าใครจะเข้าตีหน้าดินต้องไปซื้อครับ ต้องไปซื้อไอ้นี่ ซื้อซื้อขาตั้ง แบบ ที่มีสามขาแบบนี้ ถึงจะจะไปตั้งได้นะครับ ต้องเป็นขาตั้งแบบนี้ อันนี้ผมซื้อไปแล้ว โอ้รับน้ำหนักได้เจ็ดสิบหมื่นแปด แล้วขอไปเก็บตังค์มาซื้อก่อน อันอื่นยังไม่ได้ซื้อเลย ต้องเป็นขาตั้งสามเหลี่ยมแบบนี้ครับถึงจะตั้งได้ ผมผมยังไม่ได้ซื้อครับตังค์ยังไม่มีแต่ว่าผมจะไปตีเหยียบบอมอย่างเดียว อ่าเราก็จะซื้อ ซื้อไปเลย สี่พัน หนึ่งเดย์ เรียบร้อย แล้วก็จะเข้าไป เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็เข้าไป อ่าเราก็จะมาจุดนี้นะครับนี่จุดนี้ คนนิยมมานะครับจุดอื่นผมไปหมดแล้วนะครับผมลองไปหมดแล้ว แต่จุดนี้เหลือแต่จุดนี้ก็ยังไม่เคยไปครับจุดนี้จุดนี้จุดนี้กับจุดนี้ผมไปแล้วปลาไม่กินครับ จุดนี้ปลากินดีกว่าก็เลยเราลองไปจุดนี้ก่อนครับ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนครับใจเย็นๆนะครับเกมนี้เป็นคนสำหรับคนใจเย็น เออมาแล้ว เราก็จะเปลี่ยน อ่า นี่ ถ้าใครไม่อยากซื้อเหมือนผมก็ให้สาสามารถซื้อตัวอื่นมาได้นะ ซื้อแบบไอ้นี่ ที่มันรับน้ำหนักได้ห้ากิโลขึ้นนะครับ อ่าจุดที่เขาตีไปบ่อยที่สุดคือจุดนี้ครับ เอา อะไร เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ น้ำหนักไม่ถึง ทำไงล่ะทีนี้ ต้องเพิ่มน้ำหนัก อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเด้อ อยู่ข้างนอกเด้อ ลองดูดิ ไม่ได้มาเสียเที่ยวแล้วเนี่ย โอเค เป็นที่เหยื่อครับ <laughs> โอ้โห อ่า เอาน้ำหนัก สิบสี่ กรัมขึ้นนะครับ น้ำหนักลืม โอ้ ลอกนี้ ไม่งั้นตีไม่ไปเลย อ๋อ เสียเหรียญเลย ขอโทษทีครับ ลืมบอกนะครับ โอ้ รู้ๆไปพร้อมๆกันครับ ไอ้นี่ทำไมมาตกตรงนี้วะ ได้หอยเซล เออ ได้เหรียญเพิ่มคืนมาแล้ว โอเค จะจีไปจนนี้ อันนี้ครับ อันนี้เป็นบ่อฟาร์มเลเวล ยี่สิบห้าถึงสามสิบได้เลยนะครับ ตอนนี้ ปลากระพงครับ บ่อปลากระพง ส่วนผมยังไม่ได้ซื้อขาตั้ง อันนี้มามันตั้งไม่ได้ครับ ตกฟังผีบ่ได้บ่ลูกพี่ เออ นี่นี่นี่ ได้แล้วครับ มาบนนี้ยังไม่กินเลย โอ้ โทษทีครับ โทษที ผิดพลาดนิดหน่อย นี่ กัดแล้ว นี่ปลากระพง โอ้โห ไซโลกว่าครับ อันนี้บ่อนี้มาเลเวลสิบแปดมาได้ครับ บ่อนี้ เก็บตังค์มาเยอะๆเลยนะครับ ซื้อรอกซื้ออะไรมาให้เตรียมพร้อมมาดีนะครับ ผมมารอบนั้น รอกพังครับ <laughs> ห้าวครับ อยากมา โอ้ โอ้ นึกว่ากัดแล้ว ไซส์สองโล สามโลได้นะครับ มีจัดเจอไซส์ใหญ่ๆรอก เอาไม่อยู่ครับ รอก ผมลองมาแล้วรอกไอ้ ต้องรับน้ำหนักได้ ห้ากิโลขึ้นนะครับ บ่อนี้ ผมมารอบที่แล้วรอกเอาไม่อยู่ครับ ตัวใหญ่นี่หลุด หลุดไปเลย เอาไม่ขึ้น เจอไซส์ ไซส์โล ไซส์นี่เอาไม่ขึ้น ถ้าใครจะตีหน้าดินก็เตรียมขาตั้งสามขามาให้ดีนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่เทคนิคใครตีนะครับ บ่อนี้บ่อฟาร์มเลเวล ยี่สิบห้า สามสิบ ได้ครับ ปลากระพงครับ ปลานี้บ่อนี้ เนี่ยเอาคุ้มค่าเงินก่อนครับ เสียเงินไปตั้ง หมื่นสี่ค่าบ่อ <laughs> รวมแล้ว ค่าตั๋ว ค่าบ่อ เจ็ดพันห้า ซื้อเบ็ด อย่างน้อยต้องมีตังค์ สองหมื่นห้าครับ บ่อนี้เตรียมมาเลยครับ บ่อนี้ซื้อเบ็ดซื้ออะไรเตรียมมาให้พร้อม ยังไม่กัดสักตัวเลย เหยื่อเบาตีไม่ไปมารอบแรก <laughs> กัดแล้วโอ้กัดแล้วโอ้ อุ้ย มา ตัวใหญ่เปล่า โอ้โลเจ็ดขีด นี่ปลากระพงครับนี่ไงเป็นไง ย้อนแสงย้อนแสง นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ปลากระพงอันนี้ยังตัวใหญ่ตัวเล็กนะอันนี้แค่ตัวเล็ก คิดตังไป นี่จุดนี้ครับจุดนี้ปลากินดี มันตีไปบ่อยมาก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้บ่อฟาร์มได้ยาวๆนะครับใครจะมาจากแต่เลเวลสิบแปดก็ได้นะครับอันนี้บ่อปลดล็อกเลเวลสิบแปด อยู่ได้ถึงเลเวลสามสิบเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ